ออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกข้างวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาปีสองพันยี่สิบสาม รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดหกเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดหกเจ็ด เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดหกเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดหกเจ็ด เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขห้าเจ็ดหกเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ด เลขสามตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเลขสองตัวได้แก่หมายเลขหกเจ็ด หกเจ็ดและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัล หวยตำ